สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่โค้ชภาษาก็จะมาแบ่งปันเนาะ เป็นวันพุธที่ 10 สิงหาคม 2565 นะ โค้ชภาษามาแบ่งปันในมงคลชีวิตอีกข้อหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของความสันโดษนะคะ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านนะคะตรัสไว้นะคะว่าเป็น มงคลชั้นสูงเลย เป็นเรื่องแบบว่าคุณสมบัติแบบชั้นสูงเลยนะคะ ที่เราถ้าเกิดว่าเรามีในตัวเราแล้วเนี่ยนะคะ ใช้ได้กับทุกชนชั้นนะคะ ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ถ้าใครมีแล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีก็จะมีความสุขในทันทีค่ะเพื่อนๆเนาะ ความสันโดษก็คือการที่เราพอใจในสิ่งที่เรามีนะคะ ไม่อิจฉาริษยาใครนะคะ มีความสุขในสิ่งที่เราหามาได้ แล้วก็ใช้สิ่งที่เราหามาได้นั้นให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับตัวเองนั่นเอง แล้วก็มีความสงบสุขในจิตใจนะคะ ไม่ใช่ว่าต้องอยู่โดดเดี่ยวไม่ต้องเอาใครอะไรประมาณนั้นนะคะ ไม่เอาคนโลกภายนอกไม่ใช่นะคะ เป็นแบบว่าเป็นเรื่องที่ความสงบสุขภายในจิตใจของเรานั่นเองนะคะ เราจะอยู่ที่ไหนจะอยู่ในเมืองนอกเมืองก็ใช้ได้ทุกๆคนทุกเพศทุกวัยเลย แล้วก็ถ้าใครมีแล้วก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าชีวิตเราก็พอใจในสิ่งที่เรามี เราก็จะไม่แบบเป็นทาสของใครเนาะ เพราะเราไม่จำเป็นต้องแบบว่า เป็นทาสของใคร เพราะว่าเรามีอิสระในตัวเอง เราไม่เป็นหนี้เป็นสินใครนะคะ มีความสุขในชีวิตประจำวัน ทำอะไรก็ทำด้วยความสนุกสนานร่าเริงเบิกบานนะคะ ก็ทำทุกอย่างด้วยความสุข ทำด้วยความรัก ชีวิตก็มีความสุข มีแต่เรื่องของแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ พลังความดีสร้างโลกค่ะเพื่อนๆนะ โค้ชภาษาก็มาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะ ใกล้วันแม่แล้วนะคะ เราก็ระลึกถึงพระคุณแม่นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเนาะเป็นแบบค่าน้ำนม ซึ่งแบบท่านก็เลี้ยงดูเรามาทุกวันที่ไหว้พระสวดมนต์นะคะ แล้วก็ระลึกถึงพระคุณท่านในทุกๆวันนะคะ ก็จะเป็นมงคลกับชีวิตอีกเรื่องหนึ่งค่ะเพื่อนๆ แล้วไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ บ๊ายบายค่ะ Love you.